สวัสดีครับ วันนี้ช่อง RAM เกษตรบ้านๆจะชวนมาปลูกมันหวานญี่ปุ่นจากยอดของต้นเดิมที่เราปลูกไปแล้ว ไปดูกันเลยครับ จากคลิปก่อนหน้าที่เราเริ่มปลูกมันหวานในกระสอบกัน ตอนนี้ต้นมันหวานก็อายุเลย 45 วันแล้ว และมีการแตกยอดใหม่เพิ่มจำนวนมาก เราก็เลยจะมาเลือกตัดยอดมันบางส่วนเพื่อเอาไปปลูกตามต่อนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์เบนิฮารุกะ ในการเลือกยอดมันหวานเราจะเลือกยอดจากเถาที่ยาวๆ โดยจะตัดห่างจากยอดประมาณ 7 ข้อใบนะครับ บางยอดก็จะเริ่มเห็นรากขาวๆงอกออกมาพร้อมนำไปปลูกได้เลยนะครับ พันธุ์เบนิฮารุกะเลือกมาได้ 3-4 ยอด พอปลูกได้ 1 กระสอบพอดีครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นพันธุ์ฮันนี่สวีท ในการเลือกยอดมันหวานก็จะเลือกแบบเดียวกันกับพันธุ์เบนิฮานุกะครับ พันธุ์ฮันนี่สวีทเลือกมาได้ 8-9 ยอดให้พอดีกับดินที่เตรียมเอาไว้แล้วครับ ก่อนอื่นต้องทำการตัดใบออกให้เหลือแค่เพียงใบ 2-3 ใบตรงยอดก็พอ เพื่อลดการคายน้ำของยอดมันนะครับ เราก็จะทยอยตัดใบไปเรื่อยๆจนครบทุกยอดที่จะปลูกเลยนะครับ ส่วนบางยอดที่ตัดมายาวเกินไปก็ให้ตัดแต่งให้สั้นลงให้พอดีที่จะปลูกครับ เราจะทำการขุดดินให้เป็นร่อง และเอายอดมันวางนอนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเอาดินกลบช่วงโคนให้ยาวประมาณ 20 เซน เราจะทยอยปลูกยอดอื่นให้เรียงต่อกันไป โดยระวังไม่ให้ช่วงโคนที่อยู่ใต้ดินทับกันนะครับ เราจะปลูก 2-5 ยอดต่อกระสอบ แล้วแต่ขนาดของกระสอบดินที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะทยอยปลูกไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะครับ ในส่วนของขั้นตอนการเตรียมดินสำหรับปลูกมันหวานญี่ปุ่นทางช่องจะทำคลิปมาลงในตอนต่อไปนะครับ หลังจากเอายอดมันปลูกลงดินเสร็จแล้ว จะรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในอัตราส่วนผสม 50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร แล้วเอากระสอบมันวางในที่ร่ม 1 อาทิตย์ โดยในช่วง 1 อาทิตย์นี้ให้รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงวันเว้นวัน มันที่ปลูกครบ 1 อาทิตย์แล้ว ยอดตั้งแข็งแรงดี มีการแตกใบใหม่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ แบบนี้ก็พร้อมที่จะย้ายออกไปวางรับแดดได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดนะครับ